Cool Clinic by หมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณิน โดยรู้สุขภาพค้นพบพรสวรรค์ด้วย Geneus DNA
หมอเจี๊ยบคะทำไมเวลากินนมแล้วรู้สึกปวดท้องแล้วก็ท้องเสียตลอดแบบนี้เรียกว่าแพ้นมหรือเปล่าคะ
อาการแบบนี้นะคะ เจี๊ยบคิดว่าน่าจะเกิดจากภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบกพร่องค่ะ ขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่มาจากนม เมื่อเราดื่มเข้าไปเอนไซม์ชนิดหนึ่งในลำไส้เล็กของเราจะทำหน้าที่ย่อยแลคโตสในนม เพื่อให้สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ เอนไซม์นี้มีชื่อว่าเอนไซม์แลคเทสซึ่งโดยปกติร่างกายจะสามารถผลิตเอนไซม์แลคเทสได้อย่างเพียงพอ ในตอนที่เรายังอยู่ในช่วงทารก เพื่อช่วยให้สามารถย่อยน้ำนมจากแม่ได้ แต่เมื่อโตขึ้นเราเริ่มไปกินอาหารอย่างอื่นแทนการดื่มนม ก็เลยทำให้มีความเสี่ยงทางพันธุกรรม ที่จะสามารถผลิตเอนไซม์แลคเทสได้น้อยลงตามไปด้วยนั่นเองค่ะสำหรับภาวะที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเอนไซม์แลคเทสได้อย่างเพียงพอ ก็จะส่งผลให้เราไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสได้หมด คนที่มีภาวะนี้นะคะ เลยจะมีอาการผิดปกติ เช่น รู้สึกไม่สบายท้อง ปวดท้อง ท้องอืด และท้องเสีย หลังจากดื่มนมหรือรับประทานผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมไปแล้วประมาณ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของคนเรานะคะ สามารถบอกได้ว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบกพร่องได้ เพราะร่างกายผลิตเอนไซม์แลคเทสได้น้อย และอาจไม่เพียงพอที่จะย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้หมด ส่วนความรุนแรงของอาการนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของเอนไซม์ในร่างกาย และปริมาณของแลคโตสที่เรากินเข้าไป บางคนนะคะอาจสามารถย่อยแลคโตสในปริมาณน้อยได้ เช่น สามารถดื่มนมได้หนึ่งแก้ว โดยมีอาการเพียงเล็กน้อย หรือบางคนอาจมีอาการรุนแรง และจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการดื่มนมอย่างเด็ดขาด ใครที่กำลังเจอกับภาวะย่อยแลคโตสบกพร่องนะคะ เจี๊ยบก็มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองมาฝากค่ะ อย่างแรกเลยก็คือควรหลีกเลี่ยงการกินนมและผลิตภัณฑ์จากนม แต่ถ้าอยากแล้วมันอดไม่ไหวจริงๆ ให้เลือกกินนมที่ปราศจากน้ำตาลแลคโตส หรือลองดื่มนมที่ทำจากพืชแทน เช่น นมถั่วเหลืองและนมอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ
เพราะชีวิตต้องไปต่อสุขภาพก็ต้องดีสำหรับใครที่มีอาการแพ้อาหารในแต่ละชนิด ขอแนะนำนวัตกรรมการดูแลสุขภาพแบบใหม่ที่ใช้การตรวจ ดี เอ็น เอ ช่วยค้นหาสาเหตุของอาการแพ้ต่างๆ ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ลองไปใช้บริการกันดูนะครับ
Cool Clinic by หมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณิน โดยอยากเป็นคนรู้ดีต้อง Geneus DNA รู้สุขภาพค้นพบพรสวรรค์จาก ดี เอ็น เอ ในน้ำลาย ง่ายๆ Cool Fahrenheit.